This is the Standard Podcast, the eye opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดี podcast สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง คุณผู้ฟังครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ personality type หรือว่ารูปแบบบุคลิกลักษณะนิสัยนะครับชวนอีกหนึ่งคนมาช่วยกัน เล่าเรื่องนี้เพราะว่าเป็นเรื่องที่โอ้โหต้องคุยกันยาวมากเลยนะครับน้องจีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราพูดถึงเรื่องของ Myers-Briggs personality
อืม
ย่อว่า mbti ประมาณนั้นเนาะ
ใช่ค่ะ
คุ้นๆไหมมันจะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ4ตัว
ใช่แล้วคุ้นมาก <laughs> เพราะว่า
I N E S อะไรต่างๆเนาะ
ใช่ค่ะใช่ๆๆเคยค่ะแล้วก็รู้
เคยทำไหม อ่าฮะ
type ของตัวเองด้วย
นั่นก็คือ
INFPT ค่ะ
อ๋อ
ใช่ๆอืม
เคยทำเหมือนกันแต่ว่าลืมไปแล้วว่าเป็นอะไรแต่มั่นใจว่า IN ไม่น่าจะผิดจากนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้ประเด็นคืออย่างนี้มี personality type อันหนึ่งนะครับ according to Myers-Briggs
อืม
ซึ่งเขาเคลมว่าเป็น rarest
ใช่ค่ะ
personality ก็คือหายากที่สุดในโลก
อืม
เขาบอกว่ามีแค่เปอร์เซ็นต์เดียวของประชากรทั้งโลกนี้
อือฮึ
ซึ่ง จริงเหรอวะ คือโอเคผมเข้าใจว่า 1% ของคนทั้งโลกมันไม่ใช่น้อยแต่โดยสัดส่วนเนี่ยเป็นไปได้เหรอ
อืม อืม
มันไม่จริงจะมีทั้งหมดประมาณ16 personality type ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จาก16เนี่ย ไอ้ personality type นี้มีแค่เปอร์เซ็นต์เดียว
อืม
แต่ ประเด็นก็คือผมเห็นเรื่องราวของ personality type นี้บ่อยที่สุด
อืม
จนจำได้นั่นคือ INFJ ที่เป็นชื่อตอนของวันนี้นี่แหละนะครับ
ใช่ค่ะ <chuckles>
INFJ นี้ทำไมเห็นบ่อยเหลือเกิน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการทำคอนเทนต์หรือว่าอะไรต่างๆคนที่เป็น INFJ เอง จะออกมาพูดถึง personality type ของตัวเอง
เยอะมาก
บ่อยมากเยอะมากกว่ากลุ่มอื่นๆ
ใช่ค่ะ
อันนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เป็นความฉลาดของ AI ของ YouTube หรือของต่างๆที่มัน curate ของเหล่านี้มาให้เราเพราะว่าเราคล้ายๆกับจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจ
มาให้เราใช่ไหมคะ <chuckles> อืม ค่ะ
แต่ถามคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านก็แล้วกันครับว่า เหมือนผมไหมเห็น INFJ นู่นนี่นั่นเยอะมาก
อืม
นะครับ มีโปรดิวเซอร์ของเราคนหนึ่งคือพี่ฝันซึ่งเคยมาออกรายการเราเป็นระยะระยะเนาะ ก็เป็น INFJ ตัวพ่อคนหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วพี่ฝันให้ความเห็นอย่างนี้ว่า
ค่ะ
INFJ เหมือน introvert แหละจริงๆ IN มันก็คือ
อืม
introvert อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่เราเห็นคอนเทนต์เกี่ยวกับ introvert มากกว่า extrovert เพราะว่า introvert เนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหากับ personality ของตัวเองมีปัญหาแปลว่ามีคำถาม
อืม สงสัยเยอะ
ว่าเอ๊ะเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นหรือเปล่านะมันจะมีความไม่เคลียร์มีอะไรต่างๆก็อาจจะเหมือนกับ
อืมค่ะ
INFJ มั้งซึ่ง มันมีเพจอันนึงซึ่งพี่ฝัน เล่าให้ฟังก็คือเป็น INFJ refugee คือเป็นผู้ลี้ภัย เป็นผู้ประสบภัย คนที่มีปัญหากับ personality type ของตัวเอง ซึ่งคือ INFJ อย่างยิ่ง
อืม
ไม่รู้จะทำตัวยังไง อยากจะเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่า type อื่นเนี่ยเขาเข้าใจตัวเองดีแล้วหรืออย่างไรเนาะก็เลยไม่มีการมา ครุ่นคิดเกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองเป็นมากเท่า type นี้
อืม
อันนี้เป็นสันนิษฐานนะ
ค่ะ
จริงหรือเปล่าอยากจะให้คุณผู้ฟังช่วยแชร์
อืม
ว่า 1. เห็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่อง INFJ เยอะเหมือนที่ผมเห็นหรือเปล่ากับ 2 ถ้าคุณเป็น INFJ เองเนี่ย รู้สึกอย่างนี้จริงหรือเปล่า ว่าแบบ
อืม
เรานี่มันยังไงนะ
ค่ะ
มากกว่ากลุ่มอื่น ก็เลยวันนี้ครับกะจะชวน คุณผู้ฟังมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง INFJ ที่เราเห็นบ่อยๆเนี่ยว่าเอ๊ะมันคืออะไรนะ
อืม
หลายๆคนอาจจะเคยเห็นแต่ไม่รู้ว่าตกลงมันเป็นยังไงอ่ะเริ่มต้นจากจำกัดความของมันก่อน INFJ นี้ย่อมาจากอะไรครับ
แยกเป็นแต่ละตัวเลยดีกว่านะคะก็คือ I มาจาก introverted N ก็คือเขาบอกว่าจะเป็น intuitive F ก็คือ feeling ส่วน J จะเป็น judging
แปลทีละอัน introverted ก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่ามันเป็นประมาณไหนก็คือเป็นคน introvert อย่างเราๆนี่เองเมนก็คือเป็นคนที่ชาร์จพลังของตัวเองด้วยการอยู่กับตัวเอง
อืม
ไม่ได้ชาร์จพลังด้วยการ ไปอยู่กับมนุษย์คนอื่นเยอะๆอ่ะ
ค่ะ
นั่นคือ main นะครับแต่ว่ายังมีอีกหลายอย่างนะแต่นั่นคือ main ของ introvert นะครับส่วนคำว่า intuitive
อืม
แปลว่าอะไรครับ
เอาเป็นคำนิยามที่เขาให้ไว้ดีกว่าค่ะเขาบอกว่า they imagine the possibilities of how things could be. They enjoy ideas and concepts for their own sake and intuitive อะค่ะมันเหมือนเป็นการแบบใช้สัญชาตญาณอืม
As opposed to what?
Sensing อันนี้คือตรงข้ามกับในกราฟนะคะก็คือจะเป็นระหว่างตัว
อืม ครับ
S กับตัว N
ครับ
อืม
ถ้าเกิดเป็นอีกฟากหนึ่งก็คือเป็นคนที่คิดทุกอย่างเป็นตรรกะ
ใช่
เป็นเหตุเป็นผล
ใช่ they
ต้อง make sense อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะแบบโฟกัสว่าแบบ จริงๆแล้วมันเป็นยังไงแบบfact คืออะไรอืม
Fact อ๋อแต่ intuitive ก็คือทำไปตามสัญชาตญาณ
อืม
ที่เราคิดว่ามันควรจะเป็น
ใช่ค่ะ
หรือที่เรา รู้สึก นั่นเองใช่ไหม
ใช่ค่ะแบบเป็นไอเดียของเราขึ้นมาเอ้ยเราชอบอย่างนี้เราก็จะไปตามนั้น
เออ อืมอืม โอเคนั่นคือ IN ต่อไปคือ F
ใช่ค่ะ
F น้องจีบอกว่าคือ feeling
ใช่
ก็น่าจะแปลง่ายก็คือ ความรู้สึกเหรอแต่มันยังไงฮะ
อืม แบบ personality น่าจะมีความแบบ feeling based ไปตามอารมณ์มี empathy ให้กับคนอื่นมี forgiveness with others คือเหมือนเข้าใจคนอื่น
อ๋อ อือหือ
มากขึ้นมีการแบบ เข้าใจหัวอกคนอื่นนะคะ
As opposed to
thinking
thinking
ใช่
อีกขั้วหนึ่งคือยังไง
อันนี้เขาบอกไว้ว่าคนที่เป็น thinking อะค่ะจะ value justice กับ fairness คือ based on ความยุติธรรมว่าถูกผิดคืออะไร
อ๋อ
อืม
ว่ากันไปตามเนื้อผ้า
ใช่ค่ะ
ในขณะที่ feeling อาจจะแบบดูที่ความรู้สึกเป็นหลัก
อืมอาจจะเออสมมติเขาผิดแต่ว่าเรา forgive เขาได้นะ
อ๋อเราเข้าใจนะว่าทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือคนที่เป็นอีกขั้วหนึ่งคือจะไม่ได้เลยคือต้องว่ากันไปตามผิดคือผิดถูกคือถูก
อืม ใช่ อืม ใช่ค่ะ
INF ไปแล้ว J คือ
judging ค่ะ คือจริงๆ judging มันแปลว่าการตัดสินคนอื่นใช่ไหมคะแต่
ขี้ตัดสิน
อืม
อืม
คิดตัดสินแต่ว่าในที่เนี้ยมันอาจจะรวมไปถึงการที่เขาจะต้องแบบจัดแจงชีวิตตัวเองมี plan ของตัวเองให้แน่ชัดด้วยเป็นการตัดสินใจชีวิตว่าแบบ จะต้องทำตาม plan นี้เท่านั้นนะ
อืม
ถ้าตาม plan อื่นแล้วแบบจะต้องเปลี่ยนแปลงปุ๊บปั๊บเนี่ยจะรู้สึก uncomfortable แหละ
อืม
อืม
แล้วก็ด้วยความที่เป็นคนที่แบบ judging ก็คือ มีมาตรฐานของตัวเองว่าอันนี้โออันนี้ไม่โออันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่ต้องเป็นไปตามนี้ผิดจากนี้คือไม่ถูกต้องอะไรประมาณนั้นเนาะมันจะมีมาตรฐานของตัวเองก็คือเป็นการ
อืม ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
judging นะครับรวมถึงการ judge ตัวเองด้วยถ้าตัวเองทำไม่ได้ตามนั้นก็จะรู้สึกไม่โอเคขึ้นมาอันนี้ตามที่เขาอธิบายไว้ในจำกัดความแล้วก็จากการพูดคุยกับ
อืม ใช่ค่ะ
INFJ ตัวจริง
ใช่ค่ะ
มานะครับแต่ว่าคุณผู้ฟังถ้าเกิดรู้สึกว่าต่างไปจากนั้นมีอะไรอยากจะ
อืม
discuss อยากจะแบบชี้ให้เห็นว่ามันอาจจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเชิญคอมเมนต์ไว้ได้เลยเราอยากอ่านมากนะครับเราอยากรู้ว่าแต่ละคน่
ใช่ค่ะใช
ที่อาจจะไปเจอตัวจริงมาหรือเป็นอย่างนี้จริงๆเป็นแบบนี้หรือเปล่า
มันเป็นยังไงใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะครับโอเค as opposed to what the opposite of judging
เขาบอกว่ามันคือ perceiving อืม perceiving ก็คือ you prefer to leave your options open ก็คือไปตามน้ำอะไรก็ไปไหนไปกันเป็นยังไงก็
จะเป็นคน flexible มากกว่าป่ะครับ
ใช่ใช่ค่ะอืม
อืม โอเคโอเคอ่ะเพราะฉะนั้นไอเดียของ INFJ คือประมาณนี้นะครับก็คือ
ค่ะ
1 เป็น introvert แหละ2
ใช้ intuition
ทำตามสัญชาตญาณมากกว่า
ค่ะ
3 ตัดสินต่างๆด้วยความรู้สึก
อืม
ไม่ได้แบบ by the book ขนาดนั้นใช่ไหมครับ กับ 4 ก็คือเป็นคน ขี้ตัดสินแล้วก็
ใช่ใช่
มีกฎเกณฑ์กติกา ที่วางไว้ค่อนข้างแบบเป๊ะๆตามนั้น
ใช่ค่ะ
นั่นคือ INFJ
ใช่ค่ะ
ซึ่งย้ำอีกครั้งเขาบอกว่า มีจำนวนเป็นสัดส่วนน้อยที่สุดใน 16 personality types
อืม ค่ะ
according to Myers-Briggs นะครับ อ่ะ งั้นวันนี้เรามาดูกันไหมว่า สมมุติว่าคุณคิดว่าตัวเองเป็น INFJ ข้อดีของมันคืออะไรบ้าง
อืมได้เลยค่ะ
ข้อหนึ่ง
เขาบอกว่าจะเป็นคนที่ creative.
อื
They enjoy finding the perfect solution for the people they care about.
ม
They draw their vivid imagination and their strong sense of compassion. This makes them an excellent counselor and advisor.
เป็นทั้งคนที่แบบ creative คือเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์
อืม
นะครับ มี compassion คือความเห็นอกเห็นใจ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเป็นที่ปรึกษาที่ดีมากๆอันที่สอง
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
insightful insightful ก็คือ
Having or showing an accurate or deep understanding of something คือ
เข้าอกเข้าใจ
อืม
มองอะไรทะลุปรุโปร่ง แล้วก็มีมุมมองที่ฉลาดหลักแหลมกับสิ่งต่างๆนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่
รู้ว่าอะไรเป็นอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คือ advocates typically strive to move past appearances and get to the heart of things.
อืม
This can give them an almost uncanny ability to understand people's true motivations, feelings and needs. อย่างที่บอกเข้าอกเข้าใจ
อืม
มองคนออกมองคนทะลุ
ค่ะ
insightful นะครับ แล้วก็อะไรอีกครับข้อดีของคน INFJ
เขาบอกว่ามันคือความ principled.
อ่าฮะ
They tend to have like deeply held beliefs, and their convictions often shine through when they speak or write about subjects that matter to them.
Principle ก็คือเป็นคนแบบมีหลักการ
อืม
ชัดเจนนะครับ มีความเชื่อบางอย่างที่ค่อนข้างชัดเจนและแน่วแน่ conviction ก็คือความแน่วแน่ในการที่จะทำอะไร แล้วก็เชื่อในสิ่งนี้จะทำให้สำเร็จนั่นคือ conviction นะครับมันจะฉายให้เห็นเด่นชัดเวลาเขาพูดหรือเขียนเกี่ยวกับอะไรสักอย่างที่มีความหมายกับเขามากๆอ่ะก็คือเป็นคนแบบมีหลักการมี passion มีความชัดเจนกับเรื่องอะไรบางอย่างที่น่าชื่นชม นั่นคือเรื่องดีๆของ INFJ แต่ว่าแน่นอนพอมีจุดแข็งก็ต้องมีจุดอ่อนครับ จุดอ่อนของ INFJ คืออะไรบ้าง
หนึ่งเลยค่ะคือ sensitive to criticisms.
แปลง่ายๆก็คือหวั่นไหวมากๆกับคำวิพากษ์วิจารณ์
อืมใช่ค่ะเขาบอกว่าจะมีการแบบ react strongly แล้วรู้สึก defensive ถ้าแบบมีคนมาต่อว่าเขาอืม
defensive ก็คือลุกขึ้นมาแบบป้องกันตัวเองทันทีก็คือพอเขาแย้งมาเราต้องรู้สึกว่าต้องเถียงกลับต้องถกต้องแสดงจุดยืนทันทีไม่ยอมปล่อยผ่านอ่ะนั่นคือ defensive นะครับถ้าเกิดมีใครมาแบบ challenge สิ่งที่เราเชื่อสิ่งที่เราทำอะไรประมาณนี้นะ
อืมค่ะข้อที่สองค่ะเขาบอกว่า they are reluctant to open up.
Reluctant ก็คือไม่ค่อยเต็มใจก็คือรู้สึกอิหลักอิเหลือรู้สึกไม่ค่อยเต็มใจที่จะ
อือฮึ
open up ก็คือเปิดใจหรือว่า
อืม
เปิดตัวเองให้คนอื่นรู้ว่าจริงๆเราเป็นยังไงเออนั่นคือ open up นะครับ
ใช่ค่ะ เขาบอกไว้ว่าคน personality แบบนี้นะคะเขา value honesty but they also want to be private.
มีโลกส่วนตัวสูง
อืม
นะครับมีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองที่ค่อนข้างชัดเจนไม่ค่อยอยากให้คนอื่นแบบล่วงล้ำเข้ามาไม่ใช่ว่าใครก็เดินเข้ามาได้นั่นคือไม่ open up คือตรงนั้นนะครับแล้วยังไงอีก
อีกข้อหนึ่งค่ะก็คือการที่แบบเป็น perfectionist
อันนี้ก็บอกว่า it's kind of self-explanatory ก็คือ
<laughs> ใช่ค่ะ
perfectionist ก็คือบอกว่า they want everything to be perfect, right?
ใช่
อือหืออือหือ
อีกอันหนึงที่น่าสนใจมากคือเขาบอกว่า prone to burnout
Prone to อะไรสักอย่างก็คือมีแนวโน้มที่จะเป็นอย่างนี้ very likely to burn out
ใช่ likely อือหื อ ใช่ใช่
เออ
because they sometimes like exhaust themselves and they don't have the balance
อืม อืม
because they feel like ถ้าเหมือนแบบถ้าจะทำงานก็อยากทำเยอะๆเยอะๆจนแบบบางทีไม่รู้ว่าแบบคนอยู่ตรงไหน
อ่า and also their perfectionism
Yeah.
คือต้องการจะแบบเอาให้เป๊ะให้แบบให้ได้มันก็เลยอาจจะมีแนวโน้มว่า burn out ง่ายนะครับนั่นคือข้อเสียก็แล้วกันของคนที่เป็น
อืมใช่ค่ะ
INFJ ตรงไหมคนที่คิดว่าตัวเองเป็น INFJ นะครับ
อืม
อ่ะมีอันหนึ่งที่น้องจีไปเจอมาแล้วพี่ว่ามันน่าสนใจมากคือ paradox เขาว่า paradox แปลว่า
ใช่ค่ะ อะไรที่มันแบบขัดแย้งกันเหมือนจะเหมือนกันแต่ก็ไม่เหมือน
ขัดแย้งงงๆในตัว
เออใช่
ความลักลั่นย้อนแย้งประมาณนั้นนั่นคือ paradox นะครับอ่ะมีอะไรบ้าง
เออความย้อนแย้งใช่ค่ะ เขาบอกว่า INFJs are an extroverted introvert
โอ้อันนี้ต้องแปลจากหลังมาหน้าเนาะโอเค
ใช่ค่ะ
extroverted introvert ก็แสดงว่าคำหลักคือคำว่า introvert
ใช่ค่ะ
แต่เป็น introvert ที่
extrovert
extrovert นี่คือเป็นเพลงของเกสโนวาหรือเปล่ามีความย้อนแย้งนะครับจำกัดความเขาอธิบายว่ายังไง
<laughs> ใช่ใช่ใช่ ขอยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันค่ะเขาบอกว่า they want to hang out with friends but change their minds at the very last minute.
รู้เลยว่าต้องเป็นคนแบบว่าขี้เทในแบบวินาทีสุดท้ายอะ
อืมแต่เป็นคนชวนด้วยนะ
แต่เป็นคนชวนแต่ชอบเทในวินาทีสุดท้าย
ใช่ค่ะ
เป็นไหมเหมือนกับอ้าวแกก็เป็นคนที่อยากไปไม่ใช่เหรอแต่ทำไมเอ้าไม่ไปแล้ววะ
อืม
อันนี้อาจจะเป็นลักษณะหนึ่งที่บอกได้ว่าคุณเป็น INFJ นะครับอ่ะเป็น extroverted introvert ข้อ2ที่เป็น paradox ก็คือ calmly emotional
ย้อนแย้งอีกแล้ว
ย้อนแย้งตลอด calm emotional เป็นคำหลักอยู่ข้างหลัง emotional ก็คือเป็นคนที่แบบหวั่นไหวอารมณ์หวั่นไหว
<laughs> อืม
ได้ง่ายอารมณ์เปลี่ยนแปลงไปมาแล้วก็ทุกครั้งที่อารมณ์เปลี่ยนก็จะค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อืม
นะครับมีความเยอะทางอารมณ์ประมาณหนึ่งไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีนะอ่ะ
ค่ะ
เราพูดคำว่าเยอะภาษาไทยมันอาจจะมีแบบ negative connotation แต่ว่า คำว่า emotional ไม่ได้แปลว่ามันไม่ดี
อืม
เป็นคนที่แบบมีอารมณ์มากมายนั่นเองนะครับ
ใช่
แต่ว่า calmly
อืมก็เป็นอะไรที่แบบนิ่งๆสงบ
นั่นก็คือ เพราะฉะนั้นคนแบบนี้คืออะไร
ๆคนแบบนี้
Is it like from the outside they look calm, but on the inside they're like
yeah I think I can put it this way. People, well, to others, they seem like they're calm. But like on the inside, they have so much emotions. They have so much feelings. They sense everything. They know everything's going on. And it's like เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะวุ่นวายอยู่ในข้างในแต่ว่าข้างนอกเนี่ยดูเป็นคนที่นิ่งๆ
วุ่นวนว้าวุ่นอยู่ข้างใน คนอาจจะไม่รู้
ใช่
ว่าข้างในเนี่ยปั่นป่วนอยู่
อืม
อ๋อโอเค นั่นคือ calmly emotional
อือฮึ
อีกอันหนึ่งก็น่าสนใจคืออะไรครับน้องจีครับ
Pessimistic optimist
ทั้งหมดนี้เป็นชื่อเพลงแคสโนวาได้หมดเลย เอาจริง
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่ะคำหลักอยู่ข้างหลังเป็น optimistic นะ แต่เป็น
อืม
optimistic ที่
ที่ pessimistic
pessimistic
ก็คือเป็นคนมองโลกในแง่บวกที่
แอบลบเหรอ
ใช่
ยังไงอ่ะ
เขาบอกไว้ว่าอ่ะอันนี้เป็น trait อีกอันหนึ่งก่อน เขาบอกว่า
อืม
they are often aware of other people's intentions. They can detect lies easily and can see the motive behind their actions. อันนี้เหมือนที่เราเคยพูดไปแล้วนะคะ แต่เขาบอกว่า
อ่า
unfortunately, sometimes people do bad things to one another and this makes them cynical, angry อะไรประมาณนี้ but they chose to see the best in others.
อืม ด้วยความที่เขาเป็นมนุษย์แบบ feeling แล้วก็
อืม
emotional แหละ เขาก็จะ detect อารมณ์
ใช่ใช่
detect เจตนาหรืออะไรต่างๆที่มันอยู่ในใจคนได้ค่อนข้างชัด
อือหือ ใช่ค่ะ
ซึ่ง unfortunately บางทีเขาก็จะเห็นแหละว่าคนมันมีเจตนาที่ไม่ดีนะ
อือหือ
คนมันมีอารมณ์ที่ negative นะ แต่กระนั้นเขาก็เลือกที่จะมองคนเหล่านี้ในแง่ดีอยู่ดี
ใช่ก็อาจจะแบบเข้าใจได้ว่าอะสมมุติเขาทำสิ่งที่ไม่ดีแต่เข้าใจว่าทำไมถึงทำแบบนั้น
อืมอืม
อืม
เพราะจริงๆถ้าสมมุติเกิดเป็น optimist ล้วนๆแบบ
โลกสวย
โลกสวยไปเลยนะครับ ก็อาจจะไม่เห็นไม่ detect ด้วยซ้ำไปว่าเฮ้ยคนเรามันมีความ evil อยู่นะเออแต่ INFJ เห็น
อืม อืม
แต่ก็ยังแบบเชื่อมั่นในความแบบความดีของมนุษย์ยังแบบยัง hopeful อยู่อะไรประมาณนี้ก็ยัง optimist นั่นเองนะครับอ่ะอีกอันนึงก็น่าสนใจนะเขาบอกว่า they tend to fight for others but not for themselves.
อืม
คนเหล่านี้ถ้าเกิดจะลุกขึ้นมาต่อสู้กับอะไรสักอย่าง
ค่ะ
มักจะสู้เพื่อคนอื่นไม่ใช่สู้เพื่อตัวเอง ฟังแลดูเป็นคนดี
อืมใช่ค่ะใช่ใช่ๆ
มากนะ เออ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 มีศัพท์คำหนึ่งที่น่าสนใจคือ altruism A L L นะครับ แล้วก็ true T R U I S M altruism คำนี้แปลว่า
คำนี้แปลว่า it's like the belief or practice of disinterested and selflessness
อืม
ก็คือเหมือน they are concerned for the well-being of others คือชอบแบบเป็นห่วงคนอื่นแล้วก็แบบไม่เห็นแก่ตัวชอบทำเพื่อแบบส่วนรวม
อืม
ชอบช่วยเหลือคนอื่น
อืมเป็น selfless ก็คือไม่คิดถึงตัวเองเลย แต่จะไปแบบคิดถึงคนอื่นไปซะหมดนั่นคือความ altruism เขาบอกว่าสิ่งเนี้ยมันเป็น
ใช่ค่ะ
DNA ของ INFJ เลย
อืม
เป็นส่วนแบบส่วนสำคัญ
core หลักเลย
เป็น core ของ INFJ จริงหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นลองสำรวจตัวเองดูนะฮะ แล้วก็อีกอันนึงอันสุดท้ายครับ อันนี้ก็ย้อนแย้งอีกแล้ว
ใช่ค่ะ They see the big picture,
อ่า
miss the small steps, but still is a perfectionist.
ดูซับซ้อนสามทบ
มาค่อยค่อยๆแบบย่อยทีละนิดดีกว่าค่ะ <laughs> ก็คือ perfectionist ก็คือต้องเป๊ะทุกอย่าง
อืม
ที่ชอบมองภาพใหญ่ๆ
อืม
แต่ว่าชอบพลาดอะไรที่มันเป็นแบบประเด็นเล็กๆน้อย
เออ มันดูย้อนแย้งจริงเนาะ
ๆอืม
คือถ้าสมมุติเกิดเป็นคนที่แบบ perfectionist ไม่น่าจะพลาดอะไรที่มันเป็นรายละเอียด นะ
like in the details เลย
ใช่ใช่ แต่นี่ก็คือกลายเป็น perfectionist ที่ดูภาพใหญ่ก็เลยทำให้พลาดภาพเล็ก
อืม
อืม
ใช่ค่ะ
จริงหรือเปล่า อันนี้คือ5ใน 8 paradox นะครับ paradoxes
ใช่ yeah paradoxes
โอเค paradoxes จริงๆ มันมีทั้งหมดแบบ 8 นะ ที่บทความที่น้องจีไปอ่านมา เดี๋ยวเราใส่ลิงก์นี้ให้นะครับเผื่ออยากจะเข้าไปดูเพิ่มเติมอ่ะวันนี้เมนๆแล้วก็คือว่า
ใช่แล้วค่ะ
เนื่องจากอันนี้ส่วนตัวเป็น introvert แล้วก็มีความรู้สึกว่าคำว่าคำนี้ดีเนี่ยมันคืออย่างนี้เลย เมื่อเราพบว่าเราเป็นอะไร เราจะเข้าใจตัวเอง
อือฮึ
แล้วมันจะ unlock หลายอย่าง นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับตัวผมเอง ซึ่งเล่าในรายการหลายครั้งแล้ว ขออภัยสำหรับคนที่ฟังมาหลายครั้งแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ว่านั่นคือความหมายของคำนี้ดีของเราเลย เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดเราเจอคำหรือนิยามหรืออะไรก็ตามทีที่ช่วยให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจว่า อ๋อจริง ๆ เราเป็นคนอย่างนี้นะ เราเป็นคน type นี้เราไม่ได้this is not our flaws ไม่ได้เป็นข้อบกพร่อง
อือฮึ
ที่เราต้องแก้ ไม่ได้เป็นโรค ไม่ได้เป็นข้อเสีย เพียงแต่เป็น type หนึ่ง
อืม
ของบุคลิก ที่ก็มีคนเป็นอย่างนี้เยอะนะ
ใช่
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็อาจจะทำให้เราเข้าใจตัวเอง แล้วก็ร้อนรนกับอะไรบางอย่างที่เราคิดว่าเป็นปม เนี่ยอย่างที่บอกพอผมรู้จักคำว่า introvert ปั๊บ ปมจำนวนมากที่เคยมีในชีวิตมันหายไปเลยทันที แล้วเราก็จะ เราจะคลายใจ ขึ้นมาได้แบบหลายส่วนนะ การเป็น INFJ ของคุณเนี่ย มันอาจจะนำมาซึ่งปัญหาอย่างที่บอกว่าคน INFJ เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ลี้ภัยทางความรู้สึกบางอย่าง
อือหือ
ว่า มันก่อให้เกิดปัญหานะการเป็นคนที่แบบสมมติ emotional มากแล้วยัง introvert อีก แล้วก็ยังแบบ กูยืดหยุ่นน้อยเรื่องอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันเหมือนจะเป็นปัญหา คนพวกนี้ก็เลยต้องลุกขึ้นมาแบบ just talk it out, talk it out with especially people who are similar, who are the same เราลุกขึ้นมาแล้ว
อือ หือ
connect กับคนที่คล้ายกัน
อืม
แล้วแชร์กันว่าเรามีปัญหานี้เธอมีหรือเปล่า แล้ว ข้ามผ่านมันยังไงนะ ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกโอเคกับตัวตนอย่างที่เราเป็นจริง ๆ ขึ้นมาก็ได้ครับ และในช่วงท้ายรายการอย่างนี้นะครับ แน่นอนว่าเราต้องขายของครับ น้องจีจัดไปเลยครับ
ก็ใครนะคะที่ฟัง คำนี้ดีหรือว่า like podcast อื่นๆของ The Standard นะคะ ก็อยากจะบอกว่า The Standard Podcast Channel มี YouTube ของตัวเองแล้วนะคะ ก็คือใครที่ฟังใน YouTube ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กด notification bell กดกระดิ่งนะคะ จะได้แบบไม่ miss out any new content ส่วนใครที่ฟังใน podcast player อื่นๆ ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ยังอยู่ที่เดิมนะคะ
เย่
อืม
สินค้าตัวที่ 2 ที่อยากขายก็คือกรุ๊ปของเราบน Facebook นะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นแหล่งรวมคนที่มีนิสัยคล้ายๆกันคือชอบภาษาอังกฤษ แล้วก็ไม่ใช่แค่ชอบอยู่เฉยๆ แต่ว่าอยากใช้ อยากพูด อยากเขียน อยากออกความเห็น อยากชวนคนคุย และทั้งหมดนี้ โดยภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันสนุกจริงๆอ่ะภาษาอังกฤษที่เราเรียนรู้เราไม่ได้เอาไปสอบอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าเราเอามาพูดคุยแล้วก็ make friends ไปเจอกันได้เลยนะครับ ที่กลุ่มบน Facebook ชื่อว่าภาษาดีชีวิตดี โดยคำนี้ดี podcast นั่นเองนะครับ แล้วก็มาถึงการสรุปศัพท์ในวันนี้นะครับ มีศัพท์ที่น่าสนใจมากมาย มีคำว่าอะไรบ้างไปฟังกันครับ
Intuitive.
แปลว่า ทำตามสัญชาตญาณนะครับ intuitive
Insightful.
insightful ก็แปลว่า เข้าอกเข้าใจ มองอะไรอย่างเข้าอกเข้าใจแล้วก็มองขาดนะครับ ถ้าเกิดเป็นคนก็มองทะลุเลย แล้วก็มี ความคิดดีๆ เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ประมาณนี้นะครับ นั่นก็คือ insightful
Principled.
เป็นคนที่มีหลักการชัดเจนนะครับ นั่นก็คือ principle เติม ed นะครับ
Conviction.
Conviction แปลว่าความแน่วแน่ความตั้งใจในการที่จะทำอะไรสักอย่างให้สำเร็จให้ได้นะครับ นั่นคือ conviction
Altruism.
Altruism เป็นความ selfless ก็แปลว่าการที่ไม่เห็นแก่ตัวเองเลย แล้วก็ทำเพื่อคนอื่นเป็นหลักประมาณนั้นนะครับ altruism
Prone to something.
แปลว่ามีแนวโน้มที่จะนะครับ ก็คือ likely ที่จะเป็นอะไรยังไงนั่นเองนะครับ prone to something.
Extroverted introvert.
ความย้อนแย้งนี้นั้นนะครับ ก็คือเป็นคนที่ introvert แหละ แต่ว่าก็จะมีหลาย moment ที่แบบว่าก็อยากออกไปแบบพบปะผู้คนอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับ ก็คือเป็น extroverted introvert
Calmly emotional.
เป็นคนที่มีอารมณ์มากมายนะครับ แล้วก็รู้สึกมากมายมีอารมณ์อยู่ในตัว แต่ว่าจากภายนอกก็เหมือนรู้สึกแบบเป็นคนแบบสงบนิ่ง ไม่วาวุ่นนะครับ calmly emotional
Pessimistic optimist.
Optimist ก็คือคนที่มองโลกในแง่ดี แต่ว่าเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีแบบ pessimistic ก็คือยังเข้าใจถึงแง่ร้ายของโลกนี้แล้วก็ของมนุษย์ด้วยนะครับว่ามันก็ยังมีอยู่แหละ แต่ว่าก็เลือกที่จะมองทุกอย่างอย่างมีความหวังแล้วก็มองในแง่ดีนะครับ นั่นคือ pessimistic optimist และถ้าติดตามฟังคำนี้ดี podcast มาตั้งแต่ episode แรกครับ มาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม 4,855 คำและสำนวนครับ และถ้าสมมติเกิดคุณชอบอะไรแบบนี้นะ เราว่าเดี๋ยวครั้งหน้าครับน้องจีอาจจะมาพูดถึง personality type อื่นๆ น่าสนใจไหม
อืม น่าสนใจมากเลยค่ะ
ถ้าสมมติเกิดชอบอยากเห็นคอนเทนต์แบบนี้ คอมเมนต์เอาไว้ หรือว่าถ้าเกิดใครรู้ว่าตามหลักของMyers-Briggs
อืม
นะครับ คุณเป็นtype
ใช่ค่ะ
ไหนลองพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ ถ้าสมมุติเกิดเจอ
ใช่
type ไหนเยอะๆ อาจจะหยิบ type นั้นขึ้นมาพูดแบบนี้ในครั้งต่อไปนะครับ และนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้ครับ
ฝากติดตามฟังรายการของเราได้ทาง YouTube Spotify และทุกที่ที่คุณฟัง podcast
ผมบิ๊กบุญครับ
จีค่ะ
วันนี้ไปก่อนนะครับ อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิด
ภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
The Standard Podcast, eye opening for your ears.